นายธนากรเกษตรสุวรรณประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยหรือสรท.หรือสภาผู้ส่งออกระบุว่าภาษีการค้าสหรัฐที่ได้รับ 36% สูงกว่าที่คาดการเอาไว้
ครับ
แล้วก็จะทำให้ต้นทุนส่งออกสินค้าไทยไปยังสหรัฐสูงขึ้นจนไม่สามารถแข่งขันได้และจะกระทบต่อมูลค่าการส่งออกของไทยไปยังสหรัฐซึ่งสูงถึง2ล้านล้านบาท โดยเฉพาะสินค้าไทยที่จะเสียเปรียบคู่แข่งมากที่สุดคุณธนากรบอกเลยนะก็จะเป็นพวกกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์อาหารสำเร็จรูปข้าว ยางพาราและผลิตภัณฑ์สินค้าอุปโภค ซึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นจะส่งผลทำให้เกิดการเลิกจ้างแรงงานจำนวนมากสินค้าเกษตรหลายรายการจะไม่สามารถแข่งขันได้การลงทุนจากต่างประเทศจะลดลงอย่างมากในช่วงหลายปีต่อจากนี้ส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจในประเทศทำให้เกิดภาวะชะงักงันและไม่สามารถแข่งขันทางการค้ากับคู่แข่งสำคัญได้ในอีกระยะยาว ดังนั้นสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือก็จะเสนอรัฐบาลเพื่อเป็นแนวทางการดำเนินการค่ะคือตอนนี้คุณผู้ชม
ครับ
ยังไม่ถึงเส้นตายที่สหรัฐเขาประกาศจะให้อัตราภาษี 36% มีผลบังคับใช้เส้นตายอยู่ที่วันที่ 1 สิงหาคมและล่าสุดที่รัฐบาลไปเจรจามาแล้วยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะตอนนี้เราอยู่ในช่วงกลับมาทำข้อเสนอเพิ่มเติมเดี๋ยวจะเอาไปคุยกับสหรัฐอีก
แต่ ต้องบอกก่อนหน้านี้เองภาคเอกชนเขามีการประมาณการเอาไว้ว่าภาษีที่ประเทศไทยเนี่ยน่าจะได้รับจากอเมริกาเนี่ยน่าจะเท่ากับเวียดนามก็คือประมาณสัก
ค่ะ
20% แต่สุดท้ายแล้ว 36% เลยนะ
ยังไม่รู้ว่าข้อเสนอใหม่ที่ทีมไทยแลนด์เราจะนำไปยื่นเนี่ยตัวเลขอัตราภาษีเราจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะหรือว่ามีเงื่อนไขอื่นๆอีกไหมแต่ในมุมของสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือเขาบอกเขาจะเสนอรัฐบาลเพื่อเป็นแนวทางในการเจรจาลดอัตราภาษีกับสหรัฐอเมริกาโดยจะสนับสนุนการปรับลดภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐอเมริกาเป็น
ครับ ครับ
0% ไปเลยค่ะพร้อมทั้งการเร่งจัดซื้อสินค้ากลุ่มพลังงานจากสหรัฐให้มากขึ้นขอความร่วมมือกับสถาบันการเงินของรัฐจัดหาวงเงินหมุนเวียนและสนับสนุนค่าธรรมเนียมป้องกันความเสี่ยงทางการค้าในการบุกตลาดใหม่เร่งหารือกับธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายและพิจารณาชะลอการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำและปรับลดต้นทุนค่าไฟฟ้าน้ำมันเชื้อเพลิงและต้นทุนโลจิสติกส์เพื่อการส่งออกเป็นต้นค่ะ